ลัคนาราศีกรกฎ ดาวเสาร์คือดาวความรัก สถิตอยู่ที่ภพเรือนมรณะ เป็นภพเรือนเสียหาย ถ้าดาวปุตตะซึ่งเป็นดาวความรักสดใส อยู่ในภพเรือนที่ดี ก็พอจะประคองความรักไว้ได้ แต่เดือนนี้ดาวปุตตะอยู่ในภพเรือนวินาศ ต้องอดทนเยอะหน่อย ยังดีที่ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งครอบครัว จะย้ายไปมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีทำให้ที่เป็นครอบครัวกันแล้ว จะยังคงรักษาสถานภาพเอาไว้ได้ แต่อาจมีเหตุให้ต้องห่างกันหน่อยค่ะ คนโสดสนิท เรื่องรักควรพักไว้ก่อน แต่ถ้าได้พบรักกับชาวต่างชาติ หรือพ่อม่ายแม่ม่ายก็อาจจะพอสานสัมพันธ์กันได้บ้าง คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ขอเว้นช่องว่างไว้ เพื่อดูว่ายังคิดถึงกันและกันอยู่ไหม คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว มีปัญหาแต่ควบคุมได้ แต่ต้องปรับตัวเข้าหากันอีกเยอะ แต่เดือนนี้อาจไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคมค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ค่ะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ก็แนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ ก็แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู สนใจสามารถทักมาถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ นะคะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้ว อยู่ตรง description ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักล้วนๆนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวง การงานการเงิน ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ดวงความรักล้วนๆเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม สถานะนะคะ หนึ่ง ก็คือคนโสดสนิท สอง คือคนที่มีคนคุยแบบว่าไร้สถานะ และสุดท้ายจะเป็นคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนรักชัดเจนแล้วเนี่ยจะแต่งงานกันแล้วเลย หรือว่าจะเป็นแค่แฟนกันก็ได้ค่ะ เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันเลยนะคะ ชาวกรกฎลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ค่ะ ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระจันทร์ แต่ว่าดาวพระจันทร์ท่านเดินย้ายภพเรือนทุกสองวันครึ่ง เราจึงไม่ได้ตามดูดาวพระจันทร์นะคะ ดาวพระจันทร์นี่เก็บเอาไว้ตอนดูดวงส่วนตัวตอนดูพื้นดวงค่ะ สำหรับดาวความรักคือดาวพระเสาร์ซึ่งสถิตอยู่ที่ราศีกุม เป็นภพเรือนเสียหาย เป็นภพเรือนมรณะ แล้วก็จะสถิตอยู่ตรงนี้ยาวๆไปนะคะ ประมาณสองปีครึ่ง กว่าจะย้ายออกเนี่ยก็คือประมาณกลางๆปี ส สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยการที่ดาวความรักอยู่ภพมรณะเนี่ยฟังดูมันก็น่าตกอกตกใจอยู่เหมือนกันเพราะว่ามรณะเนี่ยก็แปลว่าจบแปลว่าเลิกราหย่าร้างนะคะหรือว่าแปลว่าเจ็บป่วยดังนั้นบางทีคนที่มีคนรักคนคุยเนี่ยคนรักก็อาจจะเจ็บป่วยได้ง่ายๆก็ต้องช่วยกันดูแลสุขภาพของเขาด้วยหรือว่าบางทีมรณะเนี่ยแปลว่าเดินทางไกลหรือไปต่างประเทศบางทีคนรักอาจจะต้องโยกย้ายไปเรียนต่อไปทำงานที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอยู่ไกลๆกันจริงๆแล้วการอยู่ไกลๆกันเนี่ยดีนะคะเป็นการแก้เคล็ดนะเพราะว่าถ้าอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยมันจะมีเรื่องจุกจิกจุกจิกระหองระแหงกันได้ง่ายมากๆค่ะแต่ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณมีปัญหาระหองระแหงกันอยู่แล้วเนี่ยมันก็เปราะบางในเรื่องของการที่จะเลิกราอยู่เหมือนกันอย่างไรก็ตามเราจะไม่ได้ดูดาวความรักดวงเดียวเราต้องดูดาวอื่นๆประกอบด้วยนะคะเวลาที่มาดูดวงส่วนตัวเนี่ยเกดก็มักจะถามว่าคุณอยู่ในสถานะตั้งต้นไหนก่อนเพราะว่าเรื่องความรักเนี่ยมันมีหลายสถานะถ้าเราดูดาวความรักดวงเดียวบางทีเนี่ยมันแยกได้ไม่ละเอียดถ้าเกิดว่าเป็นคนโสดสนิทเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะดูดาวปุตตะเพิ่มด้วยหรือแม้แต่เป็นคนที่มีคนคุยแต่ถ้ายังไม่มีสถานะเนี่ยบางทีเราก็ใช้ดาวปุตตะร่วมด้วยเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแฟนกันมาเนิ่นนานเหมือนจะเป็นครอบครัวกันแล้วหรือว่าแต่งงานกันแล้วเนี่ยเราก็จะดูดาวพันธุร่วมด้วยซึ่งเดือนนี้เนี่ยดาวปุตตะดาวความรักเกิดใหม่ดาวความรักสดใสก็ดันไปสถิตอยู่ที่ภพเรือนวินาศจึงไม่ใช่จังหวะที่ดีเท่าไหร่สำหรับคนที่ยังเป็นโสดหรือคนที่มีคนคุยแต่ยังไม่ได้ชัดเจนยังไม่ได้แน่นอนเดือนนี้เนี่ยมันจะมีความระส่ำระสายมีความไม่เข้าอกมีความไม่เข้าใจกันคนโสดสนิทถ้ามีคนเข้ามาสานสัมพันธ์ส่วนใหญ่แล้วก็จะมาแล้วหายจะไม่ได้อยู่ยาวๆบางทีก็มาแล้วก็ผ่านไปแต่ถ้าคุณมีโอกาสได้เจอคนที่เป็นลักษณะมรณะคือลักษณะที่มีตำหนิก็อาจจะพอสานสัมพันธ์กันไปได้บ้างซึ่งลักษณะที่มีตำหนิก็คือ หนึ่ง เป็นคนต่างชาติ สอง เป็นคนไทยก็ได้หรือเป็นคนชาติเดียวกันก็ได้แต่ว่าอยู่ไกลๆกันอยู่กันคนละจังหวัดอยู่กันคนละประเทศ สาม เป็นพวกพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าสี่ เป็นคนที่แก่กว่าเยอะๆประมาณเจ็ดปีสิบปีขึ้นไปอันนี้อาจจะพอมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กันได้ยืดยาวบ้างแต่ก็จะกระท่อนกระแท่นนะคะไม่ได้ smooth นะเพราะว่าดาวความรักสดใสอยู่ในภพเรือนวินาศเนี่ยมันก็มีอะไรที่คุณจะต้องไปสืบเหมือนกันวินาศเนี่ยมันแปลว่าปิดบังซ่อนเร้นดังนั้นบางทีคุณต้องดูดีๆว่าคนที่คุณกำลังจะสานสัมพันธ์ด้วยเนี่ยเขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นหรือเปล่ามีแฟนแล้วหรือเปล่าหรือว่ามีหนี้สินพลุงพลังมีลูกติดไว้ซุกซ่อนเอาไว้แล้วไม่บอกเราหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะดูดีๆอันที่จริงแล้วเนี่ยยังไม่ค่อยแนะนำให้คนโสดสนิทเนี่ยไปเริ่มต้นใส่ใจในเรื่องของความรักอะไรกับใครควรจะพักเอาไว้ก่อนอย่างน้อยเนี่ยควรจะต้องรอให้ดาวความรักสดใสดาวความรักเกิดใหม่เนี่ยย้ายออกจากภพเรือนวินาศก่อนเดือนหน้าค่อยว่ากันแต่ถ้าความรักมันก่อเกิดขึ้นในหัวใจแล้วกับคนที่มีลักษณะที่บอกไปคือลักษณะที่มีตำหนิเนี่ยมันก็อาจจะพอประสานกันไปได้บ้างเพียงแต่ว่าให้ยั้งใจเอาไว้อย่าไปถลำมากอย่าไปคิดเพ้อฝันว่าคนนี้จะต้องใช่มันยังจะต้องเจออุปสรรคปัญหาอีกเยอะถ้าคุณเริ่มต้นความรักในช่วงเดือนนี้ค่ะ ส่วนคนที่มีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะเนี่ยมันก็ต้องค่อยๆประคองกันไป เดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์เหินห่างกันหน่อยนะคะ แต่สำหรับคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วเนี่ยยังโชคดี แต่ว่าคุณต้องผ่านในช่วง แปด วันแรกไปให้ได้ เพราะ แปด วันแรกดาวพันธุดาวครอบครัวเนี่ยไปสถิตอยู่ที่ภพเรือนกรรมะ ซึ่งก็ไม่ใช่ภพเรือนที่เสียหรอก เป็นภพเรือนที่ดี แต่ว่ามีมาตรฐานอ่อนแรง มีมาตรฐานเป็นประ แถมยังเจอดาวมรณะอีกก็คือดาวพระราหูสถิตรอรับอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยบางทีมันก็อาจจะก่อเกิดทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่เข้าใจกัน ปัญหาจุกจิกจุกจิกนะคะ ช่วงเวลานี้จะเปราะบางมาก แต่ถ้าประคองจนผ่านพ้นวันที่แปดได้ ดาวพันธุ ดาวครอบครัวจะย้ายมาเป็นเกษตร อยู่ในภพลาภะ ภพแห่งความมีเสน่ห์ ก็จะทำให้คนรักก็ยังจะนึกถึงเสน่ห์ของคุณอยู่ ยังมีความผูกพันกับคุณอยู่ ตัวคุณเองก็เหมือนกัน จากที่แรกที่มีความรู้สึกอ่อนล้า มีแต่พลังลบ รู้สึกแห้งแล้ง รู้สึกไม่เอาแล้วเรื่องความรักเลิกก็เลิกสิ อะไรอย่างเงี้ย ตอนเนี้ยพอมันมีอะไรมากระตุ้น พอดาวมันย้าย ก็เลยทำให้คุณยังรู้สึกว่ายังอยากที่จะ hold on ยังอยากที่จะเก็บรักษาความสัมพันธ์นั้นไว้เขาก็ด้วย มันก็จะพอที่จะผันผ่านอุปสรรคปัญหากันไปได้ พอที่จะมีการคุยกันดีๆกันได้ มีการขอโทษ มีการให้อภัยกัน แต่ว่าเวลาที่จะเจอเจอกันอาจจะน้อยนะคะ เพราะว่าดาวความรักเนี่ยอยู่ในภพเรือนมรณะเนี่ยบางทีเขาอาจจะต้องเดินทางไกล หรือว่าเขาอาจจะเจ็บป่วย ก็เลยไม่ได้สามารถจะปรับความเข้าใจอะไรกันได้ถนัดนัก แต่อย่างน้อยเนี่ยมันยังอยู่กันไปได้ ยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องเลิกราอะไรกันในช่วงเดือนนี้ แต่ก็จะอยู่กันไปแบบอื่นๆไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยดูต่อไปว่ามันจะสามารถประสานรอยร้าวกันได้ดีกว่านี้อย่างไร แต่ดูทรงแล้วเนี่ยคุณทั้งคู่เนี่ยจะต้องมาปรับตัวเข้าหากันใหม่นะ บางคนแต่งงานกันมาเป็นสิบปีแล้ว แล้วก็คิดว่ามันก็เป็นกันมาอย่างนี้แหละไม่ต้องปรับตัวอะไรไม่ใช่นะคะ เพราะว่าคนเรามันก็เปลี่ยน บางทีตัวคุณเองเปลี่ยนคุณก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เห็นแต่ว่าเขาเปลี่ยนจริงๆเขาก็อาจจะเห็นว่าคุณก็เปลี่ยนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทัศนคติเมื่อโตขึ้นมันก็เปลี่ยนได้ แต่ก่อนหน้านี้อาจจะเคยเอออหอหมก ตอนนี้ไม่เอออแล้วทัศนคติไปกันคนละทิศละทาง ก็ไม่เป็นไร ถ้ายังรักกันอยู่ หาทางปรับจูนกันใหม่ได้ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย ไพ่ตั้งต้นก็เป็นไพ่ของคนโสด แต่เป็นคนโสดที่รู้สึกอ้างว้างเหมือนกัน อยากจะมีความรักนะคะ โหยหาความรัก สำหรับคนโสดที่จะมีโอกาสทางด้านความรัก จะต้องเป็นคนที่มีโอกาสได้เดินทาง หรือได้เจอเจอกับชาวต่างชาตินะคะ มีไพ่ Wheel of Fortune เข้ามาตรงนี้นะ ถ้าอ่านผสมกับดวงดาวเนี่ย ถ้าไม่ใช่ชาวต่างชาติ หรือถ้าไม่ใช่ลักษณะมีตำหนิตามที่บอกไปเนี่ยดูว่ายากเดือนนี้อยู่ไปโสดไปก่อนดีกว่านะคะ แต่ถ้าไพ่เนี่ยไพ่จะเจาะลงไปอีกว่าส่วนใหญ่แล้วจะเน้นไปเรื่องของสายฝอ ชาวต่างชาติจะโดดเด่นที่สุดนะคะ เรื่องของภาพไพ่ของพ่อม่าย ภาพไพ่ของคนแก่กว่าเยอะๆเนี่ยไม่ได้ขึ้น แต่จะเป็นภาพไพ่ของคนต่างชาติหรือคนชาติเดียวกันก็ได้แต่อยู่ไกลๆกัน เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการเดินทางก็ได้ด้วย จะมีระยะทางมาเป็นตัวขวางกั้น อาจจะพบรักได้ในลักษณะนี้ ซึ่งก็เป็นการพบรักที่คุณยังต้องรอคอย มันจะมีแต่ความฝันความหวังทางฝั่งคุณ ว่ามันจะดีได้ คุณอาจจะเจอคนที่เขารู้สึกดีกับคุณ แต่เขาอาจจะยังไม่ได้รู้สึกรัก แต่ใจคุณนะอาจจะถลาไปแล้ว รักไปแล้ว ตรงนี้ต้องยั้งใจก่อนนะคะ ช่วงเวลานี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาดีๆที่คุณจะไปเผยใจอะไรกับใคร หรือคุณจะไปสานสัมพันธ์อะไรกับใครได้อย่าง smooth ราบรื่นนักนะ แต่ว่ามันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันที่ชีวิตโชคชะตามันเล่นตลกให้เรามารักกับบางคนที่ยังไม่ใช่จังหวะดีๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยอดใจเอาไว้ก่อน ทำความรู้จักกับเขาให้เนิ่นนานก่อน ดูซิว่าเขามีอะไรปิดบังซ่อนเว้นเราไหม บางทีถ้าอยู่ไกลๆกันเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะรู้ยากว่าเขาอยู่ในจุดที่มีใครอยู่แล้วหรือเปล่า หรือเลิกลาอะไรกับใครเนี่ยชัดเจนแล้วหรือยังนะคะ มันเป็นภาพไพ่ของความฝันความหวัง แล้วก็ยังจบด้วยภาพไพ่ความเครียด ถ้าคุณไปหลงรักใครในช่วงเดือนนี้มันจะเครียดมากกว่ามีความสุขนะคะ ดังนั้นเนี่ยยั้งใจเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปรักใครดีกว่า แต่ถ้ามันรักไปแล้ว เพราะคนเราบางทีมันห้ามใจไม่ได้เนี่ย ก็พยายามยั้งยั้งใจ พยายามสืบเสาะว่าเขามี background อย่างไร มีใครซุกซ่อนเอาไว้หรือเปล่า ตรงนี้เนี่ยดูดีๆนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันในช่วงเดือนถัดๆไปว่าจะพัฒนาได้ไหม แต่เดือนนี้ให้สืบก่อนว่าเขาว่างแล้วจริงๆ โสดแล้วจริงๆหรือเปล่าค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะนะคะ สถานการณ์ตั้งต้นเนี่ยถือว่าทั้งใจคุณและใจเขาก็รักกันนะคะ คุณยังมั่นคงอยู่กับเขา เขายังมี passion กับคุณ ยังมีแรงปรารถนา ยังอยากที่จะมีคุณไปยาวๆ แต่ว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยมันไม่ได้ถาโถมถึงขนาดจะแก้ปัญหาอะไรเฉพาะหน้าตอนนี้ได้ แล้วเดือนนี้มันมีปัญหาเข้ามา มีไพ่เลขสามเข้ามาอยู่ในตำแหน่งสถานการณ์ นั่นแปลว่าอาจจะมีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกแซง ไม่ว่าจะเข้ามาทางฝั่งคุณหรือฝั่งเขา บุคคลที่สามจะเข้ามาในรูปแบบของรักซ้อนก็ได้ คือคุณอาจจะมีคนคุยเพิ่มหรือเขาอาจจะมีตัวเลือกเพิ่มหรือไม่ใช่เรื่องรักซ้อนก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องของพ่อแม่ญาติพี่น้องสังคมเพื่อนฝูง ที่เริ่มเริ่มจะรับรู้แล้วว่าคุณทั้งคู่คุยกันอยู่ แล้วรู้สึกว่าไม่พออกไม่พอใจ อยากจะมาขัดขวางความสัมพันธ์นี้ ก็จะเข้ามาแทรกแซงเข้ามาวุ่นวาย หรือเข้ามาคอมเมนต์ทำให้ความรักความสัมพันธ์มันกระท่อนกระแท่น หรืออาจจะมีบุคคลที่สามที่ทำให้คุณทั้งคู่เข้าใจผิดกัน ซึ่งอาจจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ได้ อันนั้นแล้วแต่เลยนะคะ เพียงแต่ว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะมีเรื่องของคนเยอะเรื่องแยะ หรือเรื่องของอะไรที่สามมากั้นกลางแต่บางครั้งอะไรที่สามมากั้นกลางมันอาจจะไม่ใช่มาในรูปแบบของเป็นคนก็ได้นะคะ อาจจะมาในรูปแบบของระยะทางก็ได้ คุณอาจจะต้องเดินทางไกล เขาอาจจะต้องเดินทางไกล ระยะทางทำให้ไม่สามารถจะมาสานสัมพันธ์ความรักกันได้ สะดวกนัก เพราะว่าเมื่อเดินทางไกลแล้วก็อาจจะไปเจอกับการติดต่อสื่อสารที่ติดขัด อาจจะไปอยู่ในจุดที่อับสัญญาณโทรหากันไม่ค่อยได้เลย แล้วก็เลยเข้าใจผิดกันว่าเอ๊ะอีกฝั่งหนึ่งหายไปไหนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่มันจะมีอะไรบางอย่างเข้ามากั้นกลางคุณทั้งคู่ ถ้าไม่ใช่เรื่องของบุคคล ถ้าไม่ใช่เรื่องของระยะทาง ก็อาจจะเป็นอีโก้ของคุณทั้งคู่เองนั่นแหละ ที่ขิงก็ราคาก็แรง ก็เลยทำให้ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ในช่วงเดือนนี้ จบด้วยไพ่แฮงแมน นี่คือไพ่ของการที่ต้องรอคอยเนิ่นนาน เพื่อจะเดินไปถึงแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ อันที่จริงก็มองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อยู่หรอก แต่ตอนนี้จุดณปัจจุบันที่อยู่ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมืดมิด แล้วก็เดินไปบนเส้นทางที่ขรุขระ ดังนั้นคุณทั้งคู่ยังมีความหวังว่าจะได้กลับมาเจอกันใหม่ จะได้กลับมาคุยกันใหม่ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันกระท่อนกระแท่น เจอกันบ้าง คุยกันบ้าง แต่น้อยเหลือเกิน แล้วก็รอคอยไปว่าความหวังนั้นเนี่ยมันจะมาถึงเมื่อไหร่นะคะ เป็นเรื่องของความหวังในใจลึกๆของคนทั้งคู่ ยังไม่ได้ขาดซะสนิทกันทีเดียว เหมือนประมาณว่าอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ เว้นช่องเอาไว้เพื่อจะดูว่ายังคิดถึงกันไหมถ้าคิดถึงกันมากพอ เดี๋ยวเดือนถัดๆไปอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งทักมาก่อน และพยายามจะทำให้มันสม่ำเสมอขึ้น แต่ตอนนี้ต้องไปสำรวจใจของกันและกันก่อนว่ายังต้องการกันอยู่ไหมค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ ไพ่ตั้งต้นคือไพ่ของปัญหา แต่เป็นการที่ควบคุมปัญหาได้นะคะ สเตรนเนี่ยคือมีปัญหาจุกจิกจุกจิกยิบย่อยเลย แต่ก็ควบคุมได้ดี แล้วก็ไพ่ต่อมาเป็นไพ่ของการรอคอย ถัดไปเป็นไพ่ของการปล่อยวาง แล้วก็เป็นไพ่ของการเดินทางด้วย จบด้วยไพ่ของการปรับตัวเข้าหากัน แล้วก็เป็นไพ่ของการเดินทางอีกด้วย ดังนั้นอันที่จริงแล้วถ้าดูจากไพ่ผสมกับดวงดาวเนี่ย จริงๆปัญหาหนักๆที่คุณจะเกิดขึ้นสำหรับคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วเนี่ยอาจจะเป็นช่วง แปด วันแรกของเดือนเท่านั้นเองนะคะ ช่วงตอนที่ดาวครอบครัวเนี่ยเขาอยู่ในภพเรือนที่อ่อนแรงนะ แต่ก็ไม่ใช่ภพเรือนเสียหาย แล้วพอดาวย้ายแล้วเนี่ยมันก็จะเข้มแข็งขึ้น ดังนั้นสถานภาพการเป็นครอบครัวกัน หรือใครที่เป็นแฟนกันมานานๆเนี่ยถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้แต่งงาน แต่ถ้าเป็นมานานเนี่ยมันก็เข้าขั้นที่จะกลายเป็นครอบครัวกันแล้วล่ะ ตรงนี้ก็ก็ถือว่าเป็นเซตนี้ได้ มีโอกาสที่จะยังมั่นคงกันอยู่ แต่อาจจะมีการเดินทาง หรืออาจจะมีความเข้าใจผิดอะไรกันเล็กๆน้อยๆ ที่ทำให้เดี๋ยวจะต้องกลับมาปรับความเข้าใจกันในภายหลังอาจจะเป็นช่วงปลายๆเดือน แต่ดูทรงแล้วไม่ได้มีปัญหาหนักอะไร ถ้าดูจากไพ่นะคะ ยังไม่ได้หนักหนาอะไร พอจะปรับความเข้าใจกันได้ ยังต้องการกันและกันอยู่ แต่บางครั้งมันมีจุดเหมือนกัน จุดที่ว่าถ้ามีความไม่เข้าใจกันนะ ฝั่งเราก็รอให้เขามาง้อ ฝั่งเขาก็รอให้เราไปง้อ คือเหมือนประมาณหยั่งเชิงกันว่าใครจะง้อใครก่อน ไอ้ตรงนี้จะเป็นปัญหาเขาเรียกว่าอีโก้เนี่ยแหละค่ะนะ ถ้าเกิดว่าเราวางอีโก้ตรงนี้ได้นะคะ หันหน้าเข้ามาคุยกันใครจะง้อก่อนไม่สำคัญสำคัญคือเรายังมีกันและกันอยู่และอยากจะดำเนินกันต่อไป ตรงนี้น่าจะคุยกันได้ง่ายขึ้น ปรับความเข้าใจกันได้ง่ายขึ้น แต่เดือนนี้มันมีเรื่องของการเดินทางมีเรื่องของธุระปะปังหรือหน้าที่การงานที่ทำให้ไม่ค่อยได้คุยกันไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นเรื่องของความเจ็บป่วยก็ได้โดยเฉพาะทางฝั่งเขานะคะ ตรงนี้ก็ไปดูแลกันดีๆในเรื่องของสุขภาพของคนรักของคุณด้วย แต่คิดว่าปัญหา สำหรับคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วในเดือนนี้ยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่ยังพอประคองไปได้น่าจะเป็นเพราะว่าดาวครอบครัวมีมาตรฐานเป็นเกษตรช่วยเอาไว้ค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายในรูปแบบของ อีบุ๊ก นะคะ อยู่ในเว็บ เม็บ อีบุ๊ก ถ้าสนใจก็แนะนำให้ไปหาซื้ออ่านกันได้นะคะ ลิงก์ของเว็บแปะเอาไว้ให้ตรง description หรือว่าตรงคอมเมนต์ใต้คลิปค่ะ แล้วก็ท่านที่ชื่นชอบการฟังนิยายเสียงนะคะ เกดมี YouTube ช่องนิยายเสียงชื่อว่าช่องกอใจนักเขียนค่ะ สามารถเข้าไปฟังนิยายเสียงของเกดได้ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ